สวัสดีนะครับ วันนี้พี่จะลองมาทำอะไรสนุกสนุกบ้างนะครับ จริงๆอยากทำตั้งนานแล้วนะครับนั่นก็คือการเลือกหนังมาสัก ห้า เรื่องจากผู้กำกับที่เก่งๆนะครับอ่าหรือว่าจากผู้กำกับจริงๆผู้กำกับดังๆ อย่างนั้นเลยก็ว่าได้นะครับผู้กำกับที่เรามักจะตั้งตารอคอยภาพยนตร์ของเขาอะไรเงี้ยเหมือนคริสโตเฟอร์โนแลนเดวิดฟินเชอร์หรืออะไรแบบนั้นนะครับ ก็จะไล่ไปทีละคนเรื่อยๆทีละคลิปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆก็มีเยอะมากนะ พี่ลองนั่งเรียงดูว่าเอ๊ะสามารถทำได้สักกี่คนว่าอะไรอย่างนี้ เท่าที่ลองนั่ง list อยู่ก็ สามสิบสี่สิบ คนแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งก็เยอะดีสำหรับหนังของพวกนี้นะวันนี้คนแรกก่อนเลยนะครับ พี่อยากจะพูดถึงสกอร์เซซี่ก่อนแล้วกันนะครับ พี่คิดว่าแกเป็นเรียกว่าแกเป็นปรมาจารย์ด้านภาพยนตร์ของหนังในปัจจุบันอย่างนั้นเลยก็ได้นะ เป็นตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ว่างั้นก็ได้นะครับ หนังของแกเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายและมีคนรู้จักเยอะอะไรอย่างนี้พี่ก็เริ่มจากคนที่คนส่วนใหญ่น่าจะเคยได้ยินมาก่อนอะไรอย่างนี้แล้วกันนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวจะไล่ไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวมันจะมีคนแปลกๆบ้างอยู่แล้วน้อง แต่ว่าตอนนี้เอาเริ่มจากคนดังๆก่อนแล้วกันนะ นั่นก็คือสกอร์เซซี่นะ พี่จะจำกัดตัวเองว่าจะเลือกแค่ห้าเรื่องเท่านั้น หนังแกมีสนุกสนุกเยอะมากนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ย มันก็จะแล้วแต่คนเลยเนอะแม่แล้วแต่คนชอบเลยว่าผมชอบเรื่องนี้มากกว่า ชอบเรื่องนั้นมากกว่า ชอบอะไรมากกว่าอะไรเงี้ย ก็จะแล้วแต่คน แต่ว่าพี่จะเลือกแค่ห้าเรื่องเท่านั้นที่เป็นห้าเรื่องที่พี่ชอบ ส่วนเรื่องที่ไม่ได้พูดถึงก็ง่ายๆนะครับ มันไม่ติดอันดับแค่นั้นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนก็จะมีเหตุผลของตัวเองแล้วว่าอะไรเท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยจำกัดตัวเองนะ ไอความสนุกมันก็คือการจำกัดตัวเองว่าไอ้เหี้ยกูชอบเรื่องไหนมากกว่ากันวะหรืออะไรอย่างนี้นะครับ พูดถึงสไตล์ภาพยนตร์ของสกอร์เซซี่นิดนึงแล้วกันนะครับ คือหนังของ Martin Scorsese นะฮะสำหรับพี่เนี่ยแกเป็นแกเป็นคนเล่าหนังที่มีความเป็น classical สิ่งที่น่าสนใจก็คือแกมักจะชอบเล่า เกี่ยวกับแก๊งสเตอร์ด้วยความที่แกเป็นคนอิตาลีนะ เป็นอิตาเลียนอะไรเงี้ย แกเกิดขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่อันธพาลครองเมืองเรียกว่างั้นก็ได้นะครับ อยู่ในยุคที่แก๊งสเตอร์ run เมืองอะอะไรอย่างงี้นะฮะ แกก็เลยได้แรงบันดาลใจมาจากสสภาพแวดล้อมที่แกอยู่แล้วแกก็เล่าเรื่องราวของคนพวกนี้มาก อีกอย่างหนึ่งที่พี่คิดว่าแกสนใจพอสมควรนะ นั่นก็คือในเรื่องของศาสนานะครับ หลายๆคนอาจจะเคยดูพวก The Passion of the Christ หรือว่าเคยดูเรื่องพวก Silence อะไรแบบเนี้ยนะฮะ แกชอบเล่าเกี่ยวกับศาสนาบ่อยเหมือนกันฮะ ความน่าสนใจของแกก็คือ เวลาแกเล่าเรื่องศาสนาเนี่ยตัวละครในเรื่องมักจะถูกเหยียดหยาม อย่างเช่น Passion of the Christ เนี่ยเอ่อเล่าเป็นพระเยซูนะ มันจะถูกเหยียดหยาม ถูกดูถูกอ่ะ ใน Silence หรือในอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่พอเวลาอีกด้านหนึ่งที่แกชอบเล่าก็คือพวกแก๊งสเตอร์ พวกคนรวย พวกอะไรแบบนี้นะฮะ มักจะถูกยกย่อง มักจะเล่าด้วยโทนด้วยอารมณ์ที่แบบว่ามันมีความสนุกสนาน เป็นความอันนี้ของแกอยู่เหมือนกันนะ เป็นความแบบเขาเรียกว่ามันเป็นความย้อนแย้งที่ดีมากนะครับ ที่น่าสนใจมากที่เหมือนกับ The Wolf of Wall Street อะไรแบบเนี้ย ตัวละครในเรื่องมักจะแบบว่าเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานทุกคนเชิดชูอะไรเงี้ยนะแต่คนที่แม่งเป็นตัวแทนของศาสนานี่แม่งถูกเหยียดหยามถูกดูถูกถูกอะไรเงี้ย มันก็เป็นขั้วสองขั้วที่แกจะชอบเล่าอยู่อย่างนี้ตลอดนะ เป็นเป็นความพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นความสนใจของสกอร์เซซี่ที่ทำบ่อยๆอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวฝั่งพี่นะครับ พี่คิดว่าสิ่ง ที่สกอร์เซซี่แอบมีอยู่แล้วแกเอามาใช้ได้ค่อนข้างดีนะฮะนั่นก็คือความเป็นหนังระทึกขวัญของแกนะความเป็นหนัง thriller อะไรอย่างนี้นะครับตัวอย่างเลยนะครับก็คืออันดับที่ห้าที่พี่กำลังจะพูดถึงนั่นก็คือเรื่อง Shutter Island นะครับ Shutter Island เป็นตัวอย่างที่ดีมากของการทำหนังระทึกขวัญที่บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หวือหวาเลยแล้วสำหรับตอนนี้นะน้องหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับแต่สิ่งที่พี่คิดว่าสกอร์เซซี่ทำได้ดีมากนั่นก็คือในเรื่องของบรรยากาศสถานที่ในเรื่องของการนำเสนอมันไม่ใช่แค่มุมกล้องนะน้องหลายคนบางทีเข้าใจอ๋อมุมกล้องแบบนี้มุมกล้องมันไม่ใช่แค่มุมกล้องนะครับมันเป็นความต่อเนื่องในการนำเสนอมันเป็นการแสดงของตัวละครมันเป็นวิธีในการเล่าวิธีในการ transition แต่ละซีนแต่อะไรพวกนี้นะครับ story มันง่ายๆเกี่ยวกับนักสืบคนหนึ่งที่จะต้องมาสืบหาคนที่หายไปบนเกาะแห่งหนึ่งที่เป็นเหมือนกับสถานบำบัดเรียกว่าโรงพยาบาลบ้าอย่างนั้นก็ได้นะครับแล้วเขาก็ มาพบเรื่องราว บนเกาะแห่งนี้พี่ไม่อยาก สปอยอะไรมากเผื่อคนที่ยังไม่เคยดูนะ Shutter Island เป็นหนังระทึกขวัญที่พี่คิดว่าพี่ชอบสไตล์นี้มากเนาะมันเป็นสไตล์ที่หาดูได้ยากมากมันเป็นหนังระทึกขวัญในสไตล์ของหนังยุค ห้าสิบ หกสิบ อะไรแบบนั้นนะฮะก็คือเหมือนกับตอนที่สกอร์เซซี่แกเติบโตมาแหละนะ feeling จะนึกถึงหนังของฮิชคอกอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งหนังสไตล์แบบนี้ในยุคสมัยแบบปี สองพัน กว่าอะไรอย่างนี้นะครับหาดูค่อนข้างยากนะเอาจริงแล้วนะครับมีอีกหลายเรื่องที่พี่จะเลือกก็ได้แต่พี่ชอบเรื่องนี้ที่โทนมันเลยน้องที่โทนที่ feeling วิธีการนำเสนอไอตัวการหักมุมอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้หวือหวามากสำหรับใครบางคนแต่พี่คิดว่าวิธีเล่าเรื่องของแกในเรื่องนี้มันสนุกมากสำหรับพี่นะอ่าเรื่องต่อไปอันดับสี่นะครับติดติดกันเลยเป็นแนวสไตล์เดียวกันเลยแต่พี่คิดว่าเรื่องนี้มันออกรสออกชาติมากกว่านิดนึงมีความเป็น character study นิดหน่อยมีความเป็นหนังระทึกขวัญจ๋าๆตัวละครน่าสนใจเหี้ยๆนั่นก็คือ Cape Fear นะครับ Cape Fear จริงๆมันเป็นหนังรีเมคนะแต่ว่าจริงๆก่อนหน้านี้ Cape Fear มันก็มาจากหนังสือนะพี่มองว่ามันเป็นการที่สกอร์เซซี่ตีความมาจากหนังสือมากกว่านะเรื่องราวของ Cape Fear มันเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่ถูกปล่อยออกมาจากคุกแล้วเขาพยายามที่จะมาล้างแค้นทนายที่เคยจับเขาเข้าคุกไปเคยว่าความและเขาเข้าคุกไปแล้วก็ทำด้วยการมา stalker ครอบครัวของทนายคนนี้นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของการที่แม่งไอไอคนคนเนี้ยไอคนที่เคยถูกจับเข้าคุกเนี่ยเขาตามมาอยู่ในสภาพแวดล้อมของมึงอะเขามาแบบไอ้เหี้ยมึงจำได้ไหมมึงทำอะไรกูไว้อะไรเงี้ยเนื้อว่ามันเป็นเหี้ยอะไรที่ตื่นเต้นมากด้วยความที่เขาไม่ได้นำเสนอแบบมาแบบยัดเมียยัดลูกอะไรงั้นแต่เขามามันมันค่อยๆคลืบคลานใกล้เข้ามาเรื่อยๆและพี่คิดว่าตัวละครใน Cape Fear เนี่ยมีการแสดงของเดนิโรที่ underrated มากนะครับ โคตร underrate นะฮะเดเนโรในเรื่องนี้เล่นได้จิตเหี้ยๆ feel มันก็จะเหมือนกับฮิชคอกนั่นแหละนะก็จะมีสไตล์การเล่ามีอะไรฮิชคอกพี่ชอบเพลงประกอบของภาพยนตร์เรื่อง Cape Fear มากนะฮะจริงๆสกอร์เซซี่ไม่ได้ทำสไตล์นี้เยอะนะครับแบบหนังระทึกขวัญจ๋าๆแบบนี้นะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องนี้แนะนำเลยนะครับเรื่องต่อไปนะครับอันดับที่สามนะครับเป็น epic ก็ได้ของสกอร์เซซี่นะฮะเป็นแบบมหากาพย์อย่างนั้นก็ได้นั่นก็คือเรื่องราวของเอสนะครับผู้ชายที่เขาเป็นผู้จัดการ คาสิโนนะครับจากเรื่องคาสิโนมันเป็นเรื่องราวของความโลภแก๊งสเตอร์เรื่องราวอะไรแบบนั้นนะฮะที่เราได้เห็นถึงคนที่ทำอาชีพแบบนี้นะครับมันเป็นดราม่าเรื่องราวมหากาพย์ของชีวิตคนที่อยู่ในแวดวงแบบนี้นะฮะซึ่งพี่ค่อนข้างจะสนใจอีกอย่างหนึ่งพอสกอร์เซซี่เล่าปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นหนังที่มีสไตล์ไปเลยถูกไหมมันกลายเป็นหนังที่เต็มไปด้วยสไตล์นะครับสไตล์วิธีการเล่าและความรุนแรงเรื่องนี้ก็เผื่อคนแบบด้วยความที่ชื่อเรื่องไม่น่าสนใจนะถ้าน้องไม่เคยดูนะครับเฮียอะไรหนังคาสิโนเฉยๆนึกว่ามันฟังดูเหมือนไม่น่าสนใจแต่พี่อยากจะบอกว่าเฮียมันมีความรุนแรงเยอะมากนะครับน้องนึกสภาพคนที่เล่าหนังเกี่ยวกับการเมืองสิ่งผิดกฎหมายเล่าเกี่ยวกับโลกเขาเรียกว่า underground โลกมืดที่มีเรื่องของดราม่าชีวิตของตัวละครเข้ามาเกี่ยวข้องมีการหักเหลี่ยมเฉือนคมมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นจนถึงชีวิตหรืออะไรแบบนั้นนะฮะแล้วเล่าในสไตล์ที่พี่คิดว่ามันสนุกอ่ะมันดูสนุกกันทั้งนี้คือประเด็นนะครับบ้านเรามีนะครับมีคนเล่าหนังการเมืองมีคนเล่าหนังเกี่ยวกับอะไรพวกนี้มีบ้างนะพวกหนังนอกกระแสเอ่ยอะไรเลยแต่ว่าเล่าให้สนุกแบบสกอร์เซซี่น้อยนะครับประเด็นคือสกอร์เซซี่เนี่ยเล่าเรื่องราวที่มันฟังดูจริงจังนะแต่แกเล่าสนุกมากนี่คือประเด็นก็เหมือนกับ The Wolf of Wall Street น้องจริงๆ feel เดียวกันนะครับเรื่องนี้พี่ขอแนะนำแล้วกันนะพี่คิดว่า underrate พอสมควรนะอันดับที่สองของสกอร์เซซี่นะครับนั่นก็คือ Taxi Driver นะครับ เรื่องนี้สำหรับพี่ พี่พี่มองเป็นหนังรักมาตลอดน้องคือจริงๆแล้วมันเป็นหนัง character study แหละนะครับมันเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในเมืองนิวยอร์กเป็นคนขับแท็กซี่ที่เขาไม่มีเพื่อนเลยในชีวิตไม่มีเพื่อนแบบจริงๆจังๆไม่มีไม่มีญาติพี่น้องไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรทั้งนั้นน่ะเขาคือคนคนเดียวเหงาเหงาอยู่ในเมืองนิวยอร์กมันเป็นอารมณ์ประมาณว่าถึงแม้ว่าผู้คนในเมืองจะมากแค่ไหนก็ตามแต่ตัวละครตัวนี้มันจะตัดขาดจากโลกภายนอกมากอะไรเงี้ยพี่จะมองว่ามันเป็นหนังรักมาตลอดถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่แบบหนังรักแบบที่น้องเข้าใจนะคำพูดของพอล ชเรเดอร์นะฮะคนเขียนเรื่อง Taxi Driver เขาบอกว่าแกเขียนด้วยความรู้สึกที่ไอ้รถ คันสีเหลืองแท็กซี่คันนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือนโลงศพเหล็ก ที่เคลื่อนย้ายไปมาไปมาอยู่ในเมืองที่มีผู้คนแม่งเยอะแยะมากมายเขาเปรียบแบบนั้นน่ะเขาเปรียบประมาณว่าตัวละครนี่มันเหมือนติดอยู่ในโลงศพอะไรสักอย่างแล้วไม่สามารถออกไปไหนได้แล้วก็ตัดขาดจากผู้คนภายนอกอะไรแบบนั้นนะ feel หนังของแกมันเป็นอะไรที่น่าสนใจที่แบบเฮียตัวละครตัวนี้ทำอะไรที่ทำให้เราตั้งคำถามกับเขาได้ตลอดเวลา นี่คือความน่าสนใจของตัวละครที่คิดว่าอยู่ในอันดับต้นๆของวงการภาพยนตร์อย่างนั้นเลยก็ได้น้อง อันดับต้นๆของการเล่า character study ที่น่าสนใจ เรื่องที่เป็นอันดับหนึ่งของสกอร์เซซี่นะที่พี่คิดว่าพี่รักมากที่สุดเลยและกูก็ไอ้เหี้ยเชิดชูมากนั่นก็คือ Goodfellas
As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster.
หลายคนน่าจะรู้จักกันแล้วว่านี่คือหนังแก๊งสเตอร์เรื่องหนึ่งนะครับ แต่พี่อยากจะเน้นย้ำว่าเวลาสกอร์เซซี่เล่าประเด็นคือมันสนุกอะเรื่องราวมันเข้มข้นมาก มันเล่าเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มคนที่ทำผิดกฎหมาย แต่มันเล่าด้วยสไตล์ ประเด็นมันคืออย่างนี้เลย มันเล่าด้วยสไตล์ มันเล่าด้วยความสนุก แม่งเท่เหลือเกินไอ้เหี้ย ตัวละครเฮนรี่ฮิลของเรริโอต้านะฮะยังคงเป็นตัวละครที่พี่นึกถึงตลอดนะฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน พี่ก็บอกไม่ได้เนี่ย เวลาหนังมันสำเร็จมากๆ มันเราจะนึกถึงตัวละครเว้ยนึกถึงคนคนนี้นึกออกไหมนึกถึงคนคนนี้ว่าไอ้เหี้ยมันมันเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กมามันเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นแล้วมันก็เติบโตมาแบบนั้นอะไรเงี้ยสำหรับคนที่เคยดูแล้วนะครับ เรื่องนี้สำหรับพี่คือ masterpiece ของหนังแก๊งสเตอร์อย่างนั้นเลยก็ได้ คือถ้าเกิดให้พี่เลือกระหว่างอ่า Goodfellas กับ Godfather เนี่ยเอาจริงนะพี่ก็แบบไอ้เหี้ยเลือกยากมากเอาจริงกูเลือกยากเลยกูเหี้ยแม่งสองจิตสองใจมาก มันเลือกไม่ได้มันหักกันไม่ได้อะด้วยความที่ถ้าเกิดเราพูดถึงหนังแก๊งสเตอร์ที่มันมีความเท่แบบวัยรุ่นเล่าเรื่องได้น่าสนใจ มีความเข้มข้นของตัวพล็อตมีเส้นเรื่องที่เหี้ยหนังแกยาวก็จริงนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยอย่าง The Irishman อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะมี feel คล้ายๆ Goodfellas นี่แหละ แต่ด้วยความที่พี่คิดว่า Irishman ก็ยังเทียบกับ Goodfellas ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ด้วยความที่เนี่ยถ้าเกิดน้องไปดูปุ๊บนะ น้องจะเห็นสไตล์ สไตล์การเล่าแบบช็อตแต่ละช็อตซีนแต่ละซีนมันช่าง iconic เหลือเกินไอ้เหี้ยมันมันโคตร iconic เลยอะไรเงี้ย ใครยังไม่เคยดู Goodfellas อีกนะครับ แนะนำเลยนะครับห้าอันดับภาพยนตร์ที่พี่ชอบมากที่สุดนะเรียงลำดับไปก็คืออันดับที่ ห้า มี Shutter Island นะครับ อันดับที่ สี่ Cape Fear นะครับ อันดับที่ สาม Casino นะครับ อันดับที่ สอง Taxi Driver นะครับ อันดับที่ หนึ่ง ก็คือ Goodfellas นะครับ จริงๆมีอีกหลายเรื่องนะครับ Raging Bull After Hour The Wolf of Wall Street นะครับอ่า Irishman โอ้น้องมีเยอะ The Departed อะไรเงี้ยโหน้องเนอะปะมีเยอะแยะ หลายคนก็อาจจะชอบอะไรแตกต่างไป ฉะนั้นเนี่ยพี่ก็อยากรู้นะครับว่าน้องแต่ละคนเนี่ยจัดอันดับประมาณไหนกันบ้าง หนังของสกอร์เซซี่นะ พิมพ์เข้ามาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปนั่งดูแล้วเอ้ยเอาห้าอันดับเท่านั้นนะฮะ ไม่มีอันดับชมเชยนะไม่ให้นะ ไม่เอานะไม่เอาแบบเฮ้ยผมขอชมเชยไม่ได้นะครับ ความสนุกมันก็คือการจำกัดนี่แหละนะครับ ถ้าไม่จำกัดมันก็ไม่สนุกเนอะไหมมันต้องจำกัดเท่านั้นให้เลือกห้าเรื่องเท่านั้น อยากเห็นนะครับ แล้วก็อยากรู้ว่าอยากจะให้พี่พูดถึงผู้กำกับคนไหนอีกเรื่องหน้านะครับ อ่าส่วนตัวเนี่ยพี่วางแผนไว้ว่าอาจจะเป็น Coen Brothers นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดน้องอยากให้พูดถึงคนอื่นก่อนก็ก็ว่ากันไปนะครับพูดมาด้านล่างแล้วกันอยากให้พูดถึงคนนี้บ้าง เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับ